สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ โอ้โหสุดสัปดาห์นะคะ ตอนนี้ก็แอดวานก็ได้หยุดยาวๆแล้วก็ดูซีรีส์ดึกเนาะเสียงแหบอีกแล้วเพื่อนๆคะเอาละค่ะ เรามาที่บุปผาเหนือลิขิตกันนะคะกำลังเข้มข้นเลยค่ะ ในตอนนี้นะคะก็ต้องมีการแบ่งแยกเป็นเวอร์ชั่นละครแล้วก็เวอร์ชั่นนิยายนะคะ <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะคะ เหมือนแบบเราได้กำไรเนาะได้ดูสองอย่างซึ่งสองเวอร์ชันซึ่งมันไม่เหมือนกันนะคะ นอกจากนะคะตอนเรื่องราวของตอนจบของท่านพ่อของพระเอกอะค่ะ ก็คืออิงกัวกงซ่งอี้ชุนน่ะนะคะ ก็จบต้องแบ่งเป็นเวอร์ชันละครกับเวอร์ชันนิยายนะคะ คนละอย่างกันเลยค่ะ แล้วก็การจบนะคะของซ่งฮั่นเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ต้องแบ่งเป็นเวอร์ชันละครแล้วก็เวอร์ชันนิยายค่ะ ก็ทั้งคู่นะคะ อย่างไรก็ตามก็ยังคงคอนเซปต์ไฮไลท์อยู่ก็คือต้องเป็นตัวที่ชั่วร้ายนั่นเองนะคะ พ่อก็ร้ายลูกก็ร้ายค่ะแต่ก็ถือได้ว่านะคะกรรมสนองมากๆเลยค่ะ อีตัวพ่อเองนะคะ ก็เร็วแล้วก็ตัวลูกนะคะซ่งฮั่นก็พร้อมจะทรยศต่อท่านพ่อ <laughs> โอ้โหนะคะ ดูแล้วก็มันดีเหลือเกินค่ะ ซึ่งก็แน่นอนว่านะคะ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นแล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะเกลียดซ่งโม่คนเดียวกันนะคะ แต่ว่า พ่อลูกที่เป็นเหมือนกับตัวพ่อน่ะรักซ่งฮั่นมาก แต่ว่าซ่งฮั่นนั้นก็แบบเออสามารถจะทรยศพ่อคือทิ้งพ่อได้ตลอดเวลานั่นเองนะคะ แล้วก็ในขณะที่เรื่องราวของซ่งฮั่นก็แบบมีปมให้พวกเราได้ดูสนุกสนานเนี่ยก็มันไปควบคู่นะคะ ขนานไปกับการต่อสู้ในวังหลวงด้วยการแย่งชิงอำนาจนั่นเองค่ะ ในตอนจบนะคะของซ่งฮั่นนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยตอนของละครมันมีสั้นด้วยแหละมัน สามสิบสี่ ตอนแล้วก็ซ่งฮั่นมาในช่วงของหลังๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็แน่นอนว่าเขาก็ต้องไม่เหลืออะไรเลย แม้กระทั่งชีวิตของเขามันต้องมาทรงนี้แหละเพื่อนๆนะคะ เขาก็จะต้องทนทุกข์มากยิ่งขึ้นเลยล่ะค่ะ นี้ในเวอร์ชันละครนั้นนะคะ พ่อพ่อของซ่งโม่นะคะ ได้แบบติดคุกเนาะล้มป่วย แล้วก็แน่นอนว่าทางด้านของซ่งฮั่นเองนะคะ ก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันค่ะ คือเขาไม่ได้ดูแลพ่อเลยเนาะ อยากจะแบบว่าป่วยก็ป่วยไปปล่อยตายอะไรประมาณนั้นเองค่ะ เพราะว่าซ่งฮั่นนั้นนะคะ เขาเริ่มดำเนินการที่จะเอ่อเขาอยากได้สิทธิ์ในการสืบทอดตำแหน่งนะคะ อิงกัวกงนั่นเองนะคะหัวใจของซ่งฮั่นนะคะ ก็มืดลงมืดลงค่ะ แล้วก็เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นนะคะ เป็นเส้นขนานเลยในขณะที่ทางด้านชิงอ๋องเองก็แบบเออกำลังจะกบฏแล้วนะคะ กำลังก่อกบฏแล้วซ่งโม่ของเรานั้นก็ค้นพบหลายอย่าง แม้กระทั่งพิษในร่างกายตัวเองเนาะอื ฉากแบบเล่นดีอ่ะดารานักแสดงนะคะพระเอกของเราจริงๆเขาไม่อยากจะให้นางเอกรู้ว่าเขานั้นโดนพิษร้ายแรงแต่ว่านางเอกของเราเนาะแหมคนนอนเตียงเดียวกันนะคะก็สังเกตสังการนั่นเองค่ะจริงๆแล้วนะคะตัวละครซ่งฮั่นถ้าเกิดว่าเขาไม่จิตใจมืดมนไปเนาะเขาก็สามารถจะอยู่เป็นชายหนุ่มผู้ล่าเริงได้นะแหมเป็นน้องชายซ่งโม่ซ่งโม่ก็รักออกจะแย่นะคะจริงๆไม่ต้องมากระเสือกกระสนที่จะเป็นแบบสีดำอะไรแบบเนี้ยคือเปลี่ยนเปลี่ยนจากความสดใสเด็กหนุ่มอะไรเงี้ยนะคะไปสู่จุดหมายปลายทางที่ยังไงยังไงก็ต้องตายแน่ๆค่ะก็อย่างไรก็ตามนะคะผู้ชนะสุดท้ายก็จะต้องเป็นซ่งโม่ของพวกเรานะคะทั้งในละครแล้วก็ในนิยายต้นฉบับเนี่ยซ่งโม่ควรที่จะได้เหมือนกันก็คือขึ้นเป็นอิงกัวกงนะคะคนต่อไปนั่นเองค่ะแต่ทีนี้นะคะความแตกต่างในเวอร์ชั่นละครกับนิยายก็คือว่าในนิยายต้นฉบับนะถึงแม้ว่ามันจะยาวมากๆมากๆเลยนะคะแต่ว่าท่านพ่อของซ่งโม่น่ะจะยังไม่ตายในตอนจบของนวนิยายต้นฉบับนะคะแต่ว่าพ่อน่ะน่ะจะแบบเอ่อเป็นคนแบบไร้ประโยชน์นะคะก็พูดไม่ได้ด้วยเป็นใบ้ด้วยนะคะส่วนตอนจบของซ่งฮั่นคือเขานั้นถูกไล่ออกไปจากตระกูลซ่งเลยนะคะตัดออกจากตระกูลเลยค่ะแล้วก็เขาเป็นเหมือนกับขอทานคนหนึ่งอะนะคะซึ่งถ้าเราแบบมองในจุดต่อไปของนิยายเนี่ยเราก็รู้ว่าทั้งพ่อและลูกเนี่ยก็คือต้องตายแน่นอนนั่นเองนะคะแต่ว่าส่วนในเวอร์ชันละครนั้นทำให้คนดูสะใจมากกว่านะคะก็จะได้เห็นถึงจุดจบของทั้ง อิงกัวกงนะคะท่านพ่อของซ่งโม่แล้วก็น้องชายของซ่งโม่ก็คือซ่งฮั่นเนี่ยค่อนข้างจะแบบเออค่อนข้างรุนแรงมากกว่าทำให้เราเห็นว่าเออไปแน่ๆตั้งแต่ในจอเลยแต่มันก็เป็นการเอาจากในนิยายในช่วงที่แบบ ที่แบบเรามองภาพออกอะเราพอเรามองภาพออกเลยว่าหลังจากที่คำสุดท้ายว่าจบบริบูรณ์ในนิยายอะไรเงี้ยนะคะแค่ไม่นานอะทั้งคู่เนี่ยจะต้องตายนั่นเองค่ะสำหรับซ่งฮั่นนะคะกับซ่งอี้ชุนเนี่ยลูกชายแล้วก็พ่อนี่นะมีความแบบเออขัดแย้งกันทุกอย่างเลยเนาะกับหลักแบบของจื้อในสมัยก่อนอะไรแบบเนี้ยอย่างลูกชายที่ดีก็ต้องมีความกตัญญูมีจริยธรรมนะคะแล้วก็ควรทำในสิ่งที่ที่มันถูกต้องควรทำให้กับตระกูลเท่านั้นนะคะส่วนผู้เป็นพ่อเองก็เช่นเดียวกันควรที่จะมีความรักลูกเท่าๆกันนะคะแล้วก็ไม่ควรจะสังหารภรรยาตัวเองแล้วก็โอ้โหซ่งฮั่นอีกนะคะซ่งฮั่นเป็นผู้ที่ป้อนยาด้วยมาด้วยนะคะฉากไฮไลท์นี้ในนิยายก็มาเออไม่ไม่พลาดไม่พลาดซ่งฮั่นต้องเป็นผู้ป้อนยาแม่นะคะก็ณจุดนี้ก็เศร้ามากๆเลยแต่ว่ามันรู้แล้วไงว่าไม่ใช่ แม่จริงๆของตัวเองนั่นเองนะคะในเวอร์ชันละครก็เดินเร็วนะ เพราะว่าอย่างซ่งโม่นะคะ จับซ่งฮั่นไปสอบปากคำไปสอบสวนด้วยความสงสัยก็ตั้งแต่ตอนที่ ยี่สิบหก แล้วนะคะ แล้วก็บอกน้องว่าเออถ้าแบบมันไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าเนี่ยก็คือก็คือให้พูดมา ก็คือขอให้บอกความจริงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เออแน่นอนว่าพระเอกของพวกเราก็แท็กทีมกับนางเอกเนาะ ก็ในละครก็เหมือนกับแบบใช้กลอุบายออกมาแล้วซ่งฮั่นเองก็ยอมอ่อนข้อนะคะ แล้วก็ทรยศพ่อของตัวเองอะไรแบบนี้ แล้วก็ไม่แบกเรื่องราวที่เป็นความผิดอะไรไว้นะคะ ซึ่งณจุดนี้เองนะคะซ่งโม่ก็ยังเชื่อว่าซ่งฮั่นนั้นถูกพ่อบงการนั่นเองค่ะ ก็เลยยังคงมีความไว้วางใจอยู่นะคะ อันนี้คือตอนแบบเออยี่สิบหกที่ดูมานะคะ ซึ่งซ่งฮั่นเองก็เหมือนตอนแรกนึกว่าแหมจะแบบอืม แบบมีเอ๊ะกับตัวได้อะไรเงี้ย คือเขารู้สึกแย่ก็จริงแต่ว่าเราเราไม่ใช่อย่างนั้น คือพอเราดูผ่านหน้าจอ อุ้ยตายแล้วละครทำให้ซ่งฮั่นเหมือนเป็นโรคจิตมากขึ้นไปอีกนะคะ มีความเบลอเบลอมึนงง แล้วก็มี มีนั่นแหละ มีลักษณะของดวงตา แล้วก็การแสดงออก เออ แสดงดีนะคะ น้องเขาก็แสดงดีค่ะ เหมือนกับคนเป็นโรคแบบจิตเภทนั่นเองนะคะ คือเขาโทษทุกคนเลย ยกเว้นตัวเอง เออ ตัวเองดีหมด <laughs> โทษพ่อนะคะ โทษแม่ โทษทุกคนเลย แล้วก็ไม่เห็นว่าตัวเองนั้นทำผิดอะไรแบบนี้นะคะจากที่ดูเนาะสิ่งที่ซ่งฮั่นเต็มไปด้วยความไม่พอใจเอ่อพ่อของเขาอิงกัวกงเนี่ยก็เพราะว่าเออมาบอกเขาทำไม เขาไม่ได้อยากรู้ เออ <laughs> คือเขาไม่ได้อยากรู้ว่าเขานั้นเป็นลูกของพ่อกับผู้หญิงที่พ่อรักอะไรแบบนี้ เพราะว่าผู้หญิงที่พ่อรักมันไม่มีสถานะไง เออ มันไม่ได้แบบมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้มีเอ่อความเป็นเอ่อภรรยาที่ถูกต้องในจวนอิงกัวกงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็การที่บอกเขาแบบนี้มันเป็นการตัดโอกาสเขาเลยนะ เขาแบบแทบจะไม่มีสิทธิ์ แบบไม่มีสิทธิ์เอาง่ายๆไม่ใช่แทบ คือไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นเป็นอิงกัวกงเลยนะคะ ด้วยชาติกำเนิดของเขา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้ เขาก็ยังเข้าใจว่าเขาเป็นลูกของแม่เจียง แม่เจียงเป็นเมียเมียเอกนะคะ ฮูหยินหลัก เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์นะคะ ถ้าซ่งโม่ไม่อยู่แล้ว คือเขาก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นเป็นอิงกัวกงนั่นเองค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ ก็เลยทำให้ตัวของซ่งฮั่นก็ปฏิเสธที่จะช่วยพ่อในตอนที่ที่พ่อแบบอาการวิกฤตอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็รอให้พ่อตาย โอ้ ตายแล้วนะคะ สุดๆ <laughs> เรียกได้ว่าอย่ามีลูกแบบนี้เลย แต่นี่คือมันเป็นเวอร์ชั่นเสริมแต่งนะ เพื่อนๆในละครมันไม่เหมือนกับในต้นฉบับเนาะ ในละครกลายเป็นว่าโหดกว่าอีกนะคะ เพื่อนๆทีนี้หลังจากที่เริ่มนะคะ ให้พวกเราเห็นถึงด้านที่เป็นเบอร์เบอร์จิตจิตของตัวละครซ่งฮั่นแล้วเนี่ยก็ยาวมาเลยค่ะ เพราะว่าก็มีความสัมพันธ์กับทางเสี่ยวเหมี่ยวของพวกเรานะคะ เหมี่ยวอันซูของพวกเรานะคะ ก็แบบเออรักเร็วมากแล้วก็ตกลงที่จะแต่งงานกันเร็วมากพอแต่งงานเสร็จสิ้นแล้วนะคะก็เหมือนกับซ่งฮั่นเองก็อยู่ในสภาพจิตใจที่ไม่ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะเขามักจะอยู่ในอาการเบลอเบลองงงๆแล้วก็จินตนาการว่าเออเสี่ยวเหมียวของพวกเรานั้นนะคะแทงเขาด้วยมีดสั้นคมๆแทงด้วยกริชอะไรประมาณนี้โอ้ตายตายโรคจิตชัดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะทำให้เอ่อต้องไปลงไม้ลงมือกับทางด้านของเสี่ยวเหมียวของพวกเรานะคะก็เกือบเกือบตายเลยเอาง่ายๆค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ยังดีที่เสี่ยวเหมียวของพวกเรานั้นยังคงรอดหายใจได้อยู่เนาะแต่ก็ไม่อยากที่จะไปต่อกับซ่งฮั่นแล้วล่ะอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็มีฉากที่โต้เจ้ากับทางซ่งโม่ก็ได้ค้นพบความจริงว่าซ่งฮั่นนั้นไปเข้าร่วมนะคะกับทางด้านอ๋องชิงแล้วก็ก่อกบฏด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยนะคะมีบรรลุเขาเรียกว่า agreement นะคะฉันทามติกับทางด้านเซียวเหมียวของพวกเราเลือกความยุติธรรมร่วมกันนั่นเองค่ะจากนั้นเรื่องก็เดินเร็วมากเลยนะคะมารดาผู้ให้กำเนิดนะคะองค์ชายชิงคือฮองเฮาแล้วก็บิดาผู้ให้กำเนิดนะคะอ๋องชิงก็คือจักรพรรดินั่นเองแต่ว่าการต่อสู้ในวังนั้นดุเดือดโคตรๆเลยค่ะเพราะว่าฮองเฮานั้นแยกตัวไม่เป็นพันธมิตรเดียวฝั่งเดียวกันกับจักรพรรดิแล้วนะคะแล้วทีนี้อ๋องชิงเนี่ยมันลูกแม่ค่ะลูกฮองเฮา <laughs> กลายเป็นว่านะคะคือเลือกเลือกฝ่ายเลือกแม่นั่นเองเรื่องนี้ถือว่ามันเป็นเหมือนกับการต่อสู้กันในครอบครัวเลยนะคะพอดีไอ้ฉากแบบไอ้ช่วงสุดท้ายที่มันสนุกสนุกเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของการต่อสู้ในครอบครัวของราชวงศ์นั่นเองค่ะโอ้โหนะคะสุดๆเลยอ่ะเรามาสรุปตรงนี้นิดหนึ่งนะคะในนวนิยายต้นฉบับนะคะท่านพ่อของซ่งฮั่นเนี่ยอิงกัวกงเนี่ยเห็นแก่ตัวมากๆเลยค่ะเขาไม่สามารถจะเป็นพ่อที่จิตใจดีมีเมตตาได้เลยนะคะแต่ว่านะคะแต่แต่คนที่เขาใจดีด้วยเออมากสุดมากที่สุดคือซ่งฮั่นแต่ไม่ได้หมายความว่าเขารักซ่งฮั่นมากกว่าตัวเองนะในนิยายคือเขารักตัวเองเห็นเห็นแก่ตัวสุดๆเลยนะคะทางด้านของเอ่ออ๋องชิ่งอะนะคะตอนที่โดนแพ้กบฏแล้วก็โดนจำคุกอะค่ะซ่งฮั่นเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะแล้วพ่อของซ่งฮั่นในนิยายต้นฉบับนะคะคือจัดการนะคะคือจัดการโยนความผิดให้กับซ่งฮั่นเพื่อนๆเนี่ยมันต่างกันตรงนี้ <laughs> คือในเวอร์ชันนิยายกับละครคนละด้านกันนะคะสร้างคนละด้านในในละครนั้นให้ซ่งฮั่นทิ้งพ่อแต่ว่าในนิยายนั้นพ่อค่ะพ่อเลือกแบบทิ้งซ่งฮั่นเลยนะคะพร้อมที่จะแทงข้างหลังเลือดทันทีพร้อมที่จะแทงข้างหลังลูกชายทันทีเลยนะคะซึ่งณจุดนี้ก็คืออืม ก็คือมันคนละทางแต่มันก็แรงเหมือนกัน เอาเป็นว่าสรุปก็คือพวกเขาไม่ได้อยู่ทางเดียวกันนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านขององค์จักรพรรดิเองนะคะ ท่านก็โกรธค่ะ ท่านก็แบบเออเนรเทศซ่งฮั่นเนี่ยออกไปนอกเมือง เพราะว่าคือตัดออกจากไอ้นี่ด้วยนะ ตัดตัดออกจากไอ้ลำดับวงตระกูลของตระกูลซ่งนะคะ แล้วก็เนรเทศไปก็ไปเป็นขอทานนั่นแหละเอาง่ายๆ แล้วก็สิ้นเนื้อประดาตัวนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าตอนที่เอ่อเดินออกไปอ่ะยังมีเสื้อผ้าสวยหรูของคุณชายของคุณชายจวนอิงกัวกงอยู่นะคะ แต่ว่าก็ไปพอไปอยู่รวมกับกลุ่มขอทานแล้วเนี่ยก็โดนแย่งถอดเสื้อถอดผ้าไปหมดเลยค่ะ โป๊เลยนะคะ สำหรับทางด้านของซ่งฮั่นอะไรแบบนี้ชีวิตก็อเนจอนาถนั่นเอง แล้วก็ไปไหนมาไหนก็โดนแต่คนเตะนะคะ เตะซ้ายเตะขวาเตะซ้ายเตะขวานะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราแบบเออจินตนาการตามนวนิยายต้นฉบับก็คือยังไงยังไงเนี่ยไม่ไม่ตายในช่วงที่เอ่อตัวหนังสือเขียนว่าจบบริบูรณ์แต่ว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็ต้องตายนะคะ เพราะว่าโดนเตะทุกวันโดนดูถูกทุกวันเลยแล้วก็แบบเออแบบสู้ขอทานคนอื่นๆก็ไม่ได้เขาแย่งของไปหมดอะไรเงี้ยไม่มีอะไรกินนะคะเดี๋ยวตายแน่ๆเลยนะคะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วก็อย่าลืมดูเรื่องนี้กันนะคะบุปผาเหนือลิขิตค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหวานลาทุกท่านไปก่อนนะสวัสดีค่ะ